สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์สวัสดี
กิฟ realtor นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับน้องเพชรที่เป็น lender เพื่อจะอัปเดตข่าวทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มคนไทยของเรานะคะ เรื่อง real estate market แล้วก็การทำ pre-qualify pre-approval วันนี้เราแยกเป็นสาม topic ใช่ไหมคะน้องเพชร
ค่ะ ก็จะมีเป็นอ่า
เกิด
pre-qualification นะคะ มี pre-approval แล้วก็เป็น full approval ค่ะ
ค่ะ เท่ากับว่า สาม อย่างนี้สำคัญมาก เพราะบางทีมันอาจจะ confuse นิดนึงว่ามันความแตกต่างกันยังไงก่อนซื้อก่อนเอ่อคุยกับธนาคารหรืออะไรพวกนี้นะคะ so again นี่กิฟเป็น realtor ที่ Maryland ดี ซี Virginia แล้วก็น้องเพชร
ค่ะเพจเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะคะ ปล่อยสินเชื่อบ้านทุกรัฐในอเมริกาค่ะ
ค่ะค่ะเราจะพยายามมาทุกวันอังคารประมาณ สิบเอ็ด โมงหรือว่าช่วงเที่ยงนะคะ เพื่อให้ข้อมูลอัปเดตกับทุกคน หรือว่าใครสนใจอยากจะรู้อะไรพิเศษก็ topic ที่เราไม่ได้พูดก็ส่ง message มาได้ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นเลยไหมคะน้องเพชรคือเอาเริ่มต้นจาก pre-qualify ก่อน
โอเค อันนี้คือขั้นตอนแรกสุดเลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูบ้าน ก่อนที่เราจะแบบฝันว่า เอ้ย เราจะมีบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือจะต้องทำ pre-approval ก่อน คราวนี้มันก็จะมีคำศัพท์อยู่สองอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ pre-qualification กับ pre-approval มันคืออะไรใช่ไหมคะ คือมันเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ ว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่ และเราสามารถแบบว่าผ่อนไหวเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูบ้านอย่างเงี้ย เวลาที่เอเจนต์อย่างเงี้ยค่ะ เขาเปิดประตู Open House ให้เราเขาก็ถามเราว่า เฮ้ย มี pre-approval เท่าไหร่ ถูกไหมคะพี่กิฟต์ คราวนี้ในส่วนตัวของ pre-qualification ก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่กิฟต์เห็นอันนี้ไหมเอ่ย อันนี้คือ toilet paper ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบบางทีลูกค้าก็จะแบบโทรมาแล้วก็บอกว่า อ๋อเนี่ยพี่ทำงานนะ ได้เงินปีละแบบห้าแสนอะไรเงี้ย อยากได้อ่ากู้ประมาณประมาณล้านหนึ่งผ่านไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแบบเราก็แบบสามารถเขียนให้ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกอ่ะเอาไป คือก็คือว่าหมายความว่าอันเนี้ยไม่ได้เช็คไม่ได้ verify เลยว่า income เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อ่าเครดิตเท่าไหร่ แล้วมีเงินดาวน์ไหม อันนั้น
ซึ่งพี่ขอ interrupt ตรงนั้นนิดนึง ซึ่งมันเป็นการไม่ไม่ไม่ดีสำหรับ practice ของพวกเราทั้งสองคนไหมคะพี่เป็น
ค่ะ
agent เนี่ย พี่ก็ไม่ชอบที่จะได้ approval จาก lender ที่ยังไม่ได้เช็ค tax income ยังไม่ได้ verification job หรืออะไรต่างๆ พวกนั้นมันสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างที่บอกคือ market เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ว่าเราต้อง prepare ตลอดว่าเราต้อง prepare to be a winner ถูกไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
โอเค อย่างที่น้องมงพูดก็คือถูกคือว่าไปไป open house ใช่ คือบางคนเนี่ยมีมีมี plan ว่าจะซื้อบ้านภายในหกเดือนห้าเดือน แต่ว่าเริ่มต้นจากการไปดูบ้านเลย อันนั้นคือ
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ถูก โอเค เราจบจาก pre-approval อันนี้คือแบบไร้ค่าไร้ความหมายมากทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ
โอเค ต่อมาอ๋ออันแรก pre-qualification ขอโทษทีอันที่สองคือ pre-approval ก็คือเราคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วเราก็ส่งเอกสารอย่างเช่นพวกเอกสาร income ของเรานะคะ อย่างเช่น ดับเบิลยู ทู อาจจะเป็น tax return ของเรา อาจจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าเรามี income นะคะ ให้กับแบงก์เพื่อ verify แล้วก็บอกความเจตจำนงเราว่าเนี่ยเราอยากผ่อนเท่าไหร่ บางทีเราอาจจะมี income สูงมาก แต่เราไม่ได้อยากจะผ่อนเดือนละแบบ แปดพัน หรือเดือนละหมื่น เราอาจจะอยากจะได้แค่แบบ สามพัน สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคราวนี้ธนาคารก็จะขอดูพวก bank statement ทั้งหมด สอง ฉบับ สอง เดือนล่าสุดนะคะ เพื่อจะดูจำนวนเงินดาวน์แล้วก็ค่า closing cost ว่าเออเรามีอยู่ในนั้นแล้วนะ เราแบบ ready to go นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอย่างสุดท้ายธนาคารก็จะเช็คเครดิตเรา เวลาที่ธนาคารดึงเครดิตเนี่ยเขาก็จะดึงออกมาจาก สาม bureau ด้วยกันก็คือ Experian Equifax แล้วก็ TransUnion นะคะ แล้วก็เวลาที่ดึงออกมา สาม bureau ปุ๊บเขาจะใช้ค่ากลาง อย่างเช่นอันนึงมี เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย หกร้อยห้าสิบ ธนาคารนะคะจะใช้ไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยค่ะมาเป็นตัวที่พิจารณา และถ้าสมมติว่าเราแบบกู้สองคนอย่างเงี้ย ก็จะต้องดึงค่ากลางดึงออกมาทั้งสองคน แล้วเราก็จะใช้ใครก็แล้วแต่ที่มี credit score ต่ำที่สุดมาเป็นคนมาเป็นตัว qualify ของ loan อันนี้ค่ะ
So เดี๋ยวพี่ก็สรุปนิดนึง คือว่าขั้นตอนที่สองที่เราคุยกันนี้ก็คือว่าเป็นการ pre-approve แล้ว ซึ่งไม่ใช่
เป็น
the first step ที่ว่าแค่โทรไปหาขอจดหมาย
ค่ะ
อันนั้นเราไม่ให้จดหมายถูกไหมเราแค่บอกเรา
ค่ะ
verify ว่าโอเคเราเราอาจจะผ่านสามแสนนะ แต่พอน้องเพชรดูเอกสารจากลูกค้าแล้วเนี่ยปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเออเช็คว่า income สองปีเท่าไหร่ แล้วก็ income ของเอ่อ paycheck สองเดือนแรกถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เช็คเครดิตนี่ก็คือเช็คไปด้วยเลยถูกไหมคะ
ค่ะ
เออซึ่งอย่างน้องอย่างที่น้องเพชรพูดนี่คือมีคนถามเยอะมาก เพราะบางคนอย่างที่บอกมันสำคัญที่ว่าต้องปรึกษาคนที่รู้อย่างพวกเราถูกไหมคะบางทีเนี่ยเรา approve มาแปดแสนอย่างที่ว่า แต่ว่าเราไม่อยากจะผ่อนบ้านเดือนละห้าพันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉะนั้นการที่ approve มาเยอะเนี่ยมันเป็นข้อดี แต่ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าคือเอ่อความสามารถในการผ่อนของเราเพื่อที่จะไม่ให้เปลี่ยนแปลงกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เรามีอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะสมมติว่าเราผ่อนบ้านตอนนี้ค่าเช่าอยู่อ่ะตีง่ายๆเราเช่าอยู่เดือนละสองพันแต่ทีนี้ว่าอยากจะซื้อบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าค่าค่าผ่อนบ้านจะเพิ่มเป็นห้าพันคือเราอาจจะไม่พอใจถูกไหมว่าเออเราไม่จำเป็นต้องใช้
ใช่ค่ะ
loan full amount
ค่ะใช่
แต่เราใช่ก็คืออันนั้นอันนั้นคือข้อ
ขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนที่เราแบบว่า
ค่ะ
navigate ว่าเราแบบเราต้องการอะไรเราอยากจะซื้ออะไรแล้วแบบเป็นการที่เราจะได้คุยกับ
อือฮึ
loan officer ว่าเราแบบจะใช้ loan program แบบไหนผ่อนแบบไหนดอกเบี้ยคร่าวๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
เพราะแต่ละโปรแกรมมันก็จะมีวิธีการแบบเงินดาวน์ต่างกัน แล้วก็อาจจะต้องมี reserve อาจจะต้องมีอะไร คือ pre-approval อันเนี้ยคือเราจะแบบรู้แล้วว่าโอเคอ๋อเราจะต้องแบบ พอเราได้นี้ปุ๊บเราจะต้องออกไปหาบ้านประมาณนี้นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ถูกต้องมากเลย ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่าอย่างน้อยรู้ระบบ financial ของเรา
ใช่
personal ก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะขอบอกอีกนิดนึงว่าอันนี้ระหว่างน้องเพชรกับกิฟเนี่ยเราไม่เคยแชร์ ลูกค้า confidential แต่ละคนเนี่ยเราก็คือเป็น
อันนี้มันเป็นกฎหมายด้วยค่ะแล้ว
เป็นกฎหมายมากเลยที่ว่าเราอ่ะไม่เคยแชร์ฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะว่าคุณเครดิตไม่ดีว่าเออยังไม่แบบยังไม่อยากปรึกษาหรือว่า
เดี๋ยวจะโพสต์บน Facebook หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเราไม่ justify ตรงนั้นแน่นอน เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ทำตรงนี้มาอยู่แล้วทุกวันเนี่ยนะคะ เรารู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี แล้วก็รู้ว่าควรจะ prepare ก่อน ถ้าสมมติว่าซื้อไม่ได้ภายในปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ถูกไหมน้องเพชร สมมติว่า
ใช่
เออ อย่างน้อยเราก็รู้ financial
คืออาจจะไม่ใช่อันนี้อาจจะเป็นนะคือกระบวนการเนี้ยค่ะ เราจะเริ่มแบบรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป ผิดติดตรงไหนอาจจะไม่มีเงินดาวน์หรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะเครดิตไม่ดีหรือเปล่า หรืออาจจะ income อาจจะต้องแบบรออีกนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนั้นเป็นการ prepare นะคะ คือปรึกษาฟรีได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ so อันที่สามของเราก็จะจำไป to เอ่อ qualification ละ
โอ้
to เอ่อ
ใช่อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยากพูดเรื่องของเงินดาวน์นิดนึงว่าอย่าง หลายคนใช่ไหมคะ บางทีอาจจะมีเงินแบบในบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ แบบหนึ่งแสนอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ต้องแบบว่า ดาวแล้วก็แบบ closing หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยากแนะนำเพราะว่าอย่างบาง loan program อย่างเงี้ยค่ะ เรามีเงินหนึ่งแสนแต่เราอาจจะต้องแบบว่ามี reserve ไว้ในบัญชีสักประมาณ สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือนสำหรับพวก jumbo loan อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแบบ prepare นั้นด้วย แล้วก็ไม่แนะนำให้เราแบบว่าล้างหน้าบัญชีของเราไปหมดเลย เพราะว่ามันก็มีคำศัพท์หนึ่งอะเนาะที่แบบว่าเขาพูดกันว่าแบบ house poor ก็คือแบบพอเราซื้อบ้านหมดแล้วเหลือเงินแบบสองร้อยในกระเป๋าอะไรเงี้ยต้องดูความแบบเหมาะสมตรงนั้นด้วยนิดนึงอันนี้
ค่ะอันนั้น lender ก็คือเป็นคนแนะนำถูกไหมคะว่าโอเค you มีเงินหนึ่งแสนควรจะวางดาวสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้เป็นอีกอีกประมาณสามเดือนถึงหกเดือนเป็น
ค่ะ คราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายที่อันนี้ที่ธนาคารเพชรทำหลายๆธนาคารนี้เพชรไม่แน่ใจว่าเขาทำหรือเปล่า แต่ว่าของเราเรียกว่า full approval ใช่ไหมคะ คือเราทำ pre approval แล้วเพชรเป็น lender เพชรเก็บเอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง เอกสารเรื่อง income มี asset มี credit score นะคะ เพชรส่งเอกสารอันนี้ค่ะ ไปให้ underwriter ก่อน
อือฮึ
ก่อนที่เราจะเจอบ้านด้วยซ้ำเพื่อที่ว่าให้ underwriter เนี่ยเขาตรวจสอบข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างว่าเฮ้ยผ่านไหมอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วพอ สมมติว่าเขาพิจารณามาแล้วว่าเราเนี่ยกู้ผ่านได้แน่นอนสมมติห้าแสน
ค่ะ
ก็จะเขียนออกมาว่าเราเนี่ย เป็น commitment letter ค่ะ เขียนมาว่าเรา
ค่ะ
loan เนี้ย approve แล้วนะ แต่ว่า subject to to appraisal หมายความว่า loan approve แต่ว่ารอให้ไปได้บ้านก่อน แล้วก็พอเราแบบ สั่ง appraiser appraiser ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถึงจะได้ full แบบแบบ full full loan approval
ค่ะ ค่ะเข้าใจคือคืออย่างนี้นะคะ ขอ back up นิดนึงที่น้องเพชรพูดนี่แปลว่าการซื้อขายบ้านเนี่ยบางคนไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอน ก็คือโอ้อยากได้บ้านไปไป
อืม
open house แล้วก็ซื้อเลย มันไม่ใช่ง่ายแบบนี้ขั้นตอนระหว่างที่คนไม่รู้จักระหว่างเพชรกับกิฟทำงานเนี่ยนะคะก็คือว่าเราเป็นพวก
ค่ะ
behind the scene คือเราจะทำเอกสารให้โดยเฉพาะขั้นตอนแรกอ่ะทำเรื่องจากน้องเพชรก่อนว่าได้ loan เท่าไหร่ ซื้อบ้านในราคาเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่
ค่ะ
อันนั้นคือเป็นเป็น overall information ที่เรารู้ แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับเราจะซื้อว่าเราจะตัดสินใจว่าเราอยากจะผ่อนเท่าไหร่
ค่ะ
เราอยากจะได้ราคาเท่าไหร่อะไรพวกนั้นคือการตัดสินใจใช่ไหมคะระหว่างตรงนั้น processing เนี่ยคือน้องเพชรได้ข้อมูลเอกสารทุกอย่างแล้ว ขั้นตอนที่สามน้องเพชรส่งไปให้
อือฮึ
underwriting ก็คือเป็นเขารีวิวเอกสารทุกอย่างว่าโอเค ต่อไปสามารถทำ contract ได้เลยนะคะกิฟก็คือเป็นทำซื้อบ้านทำสัญญาซื้อขายบ้าน พอเราได้บ้านปุ๊บเราก็จะมี ratify contract คือกิฟจะ
ค่ะ
go through the process เนี่ยเป็นอีก topic หนึ่งเพราะว่ามันขั้นตอนมันเยอะมาก แต่วันนี้เราจะโฟกัสเรื่อง สาม อย่าง ก็คือว่า
ใช่
นอกจากว่าเราจะ approve แล้ว ก่อนที่เราจะเอ่อ final clear to close อย่างนั้นดีกว่าเราต้อง
ค่ะ
make sure ว่าเราได้สัญญาบ้าน lock in ใน
ใช่
rate ณวางเวลานั้น เพราะว่า rate แต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้ว lender จะ
ใช่
lock in rate ไม่ได้จนกระทั่งเราได้สัญญาบ้านถูกไหมคะน้องเพชร
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากได้สัญญาบ้านแล้วเนี่ย
ใช่
lender ก็จะ order appraisal make sure ว่าบ้านที่ที่ธนาคารให้กู้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นบ้านที่แพงเกินไปในราคา
ค่ะ
market value ซึ่ง appraisal ที่น้องพูดเนี่ยคือเป็นคนที่สามไม่ใช่มาจากเพชร
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มาจากธนาคาร
ราคา เออแล้วก็หรือไม่ไม่ไม่ใช่มาจาก buyer ของพี่ เพราะว่าเป็นคนที่สามเป็นตัวกลางที่ว่าไปเช็คแล้วว่าบ้านหลังนั้น
ค่ะ
ซื้อขายในราคาแปดแสนแล้วบ้านหลังนี้ราคาแปดแสนจริงๆนะ market วันนี้ ก่อนที่ธนาคารจะจะอนุญาตให้กู้เงินถูกไหมคะเพชรอืม
ค่ะ คราวนี้หลายๆธนาคารใช่ไหมคะพอเราได้ pre-approval ปุ๊บเขาก็ให้ลูกค้าออกไปหาบ้านแล้วเสร็จแล้วพอได้บ้านได้ contract ปุ๊บเขาก็ค่อยเอาเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างส่งไปที่ underwriter แต่ว่าของเพชรเนี่ยเราทำก่อนเลยก่อนที่จะเจอบ้านด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้
อือ ฮะ
full approval ใช่ไหมคะพอเราได้ปุ๊บมันเหมือนกับว่าเป็นเงินสดเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดเราไปเจอบ้านหลังนึงแล้วแบบเราต้องแบบไปยื่นเขาเรียกว่าอะไรแข่งขันแบบ
ค่ะ อืม
bid war อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปยื่น offer ใครได้สูงที่สุดอาจจะมีคนนึงมีแค่
ใช่ใช่
pre-qualification คนนึงมี
อือ
pre-approval แต่เรามีแบบ full commitment
Full commitment ใช่อือฮึ
คือเงินมันอยู่ตรงนั้นแล้ว ใช่เพราะฉะนั้นเราอาจจะ win ก็ได้แล้วก็แบบคราวนี้มันปิดไวกว่าด้วยเพราะว่าเราดำเนินเรื่องนี้หมดแล้วเหลือแค่ appraiser แล้วก็ปิดได้เลย
ล่วงหน้า ใช่ ค่ะ อันนั้นแหละที่พี่ที่พี่อยากจะพูดวันนี้ก็คือว่าในหน้าที่ของกิฟที่เป็น
ค่ะ
agent เนี่ยนะคะ คือมันสำคัญมาก เพราะว่าการต่อรองเนี่ย คือ บางทีเราทำ pre-approval จบทุกอย่างเหมือนที่น้องเพชรได้เอกสารแล้ว เวลาเราเรา present offer เนี่ย เราก็จะง่ายค่ะสำหรับการต่อรองบางทีทุก lender ทั่วไปอาจจะ close ภายใน สี่สิบห้า วันใช่ไหมคะ อย่าง
ค่ะ
Bank of America หรือว่าอะไรต่างๆที่เรารู้จักกันแบงก์ทั่วไป แต่ว่าระหว่างพวกเราทำงานเนี่ย เราจะได้ collect เอกสารล่วงหน้า อย่างแบงก์ที่น้องเพชรทำก็คือส่งให้
ค่ะ ใช่
under เอ่อ underwriting ก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นเห็นไหมคะว่าขั้นตอนการการ prepare ล่วงหน้าเนี่ย ถึงว่ามันเยอะกว่าจริง แต่ว่ามันช่วยในเราได้แบบ smooth closing แล้วก็ต่อรองได้ดีกว่า
ใช่
สมมติว่าเรามี
ใช่
offer ที่ส่งไปใช่ไหมคะว่ามีเอ่อ seller เขามี offer มาสองเจ้า เขาก็จะดูแล้วแบบว่าเออคนนี้ได้แค่ pre-approval letter เป็นจดหมายมาจาก Quicken Loan สมมตินะคะ <laughs> ซึ่งซึ่งตรงนั้นแบบอินเทอร์เน็ต lender อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะให้แบบนั้น กับ lender ที่เราเชื่อมั่น แล้วพี่ก็สามารถพูดได้ว่า โอเค พี่ทำงานกับน้องเพชรมา เกินหนึ่งปีแล้ว เรารู้ว่า lender คนนี้คือยังไงก็ close นะคะ power ของการต่อรองเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น ฉะนั้นบางทีเนี่ยในการที่จะขอเอ่อ seller ให้ช่วยจ่าย closing cost ให้หน่อยนะ หรือว่าลดราคาบ้านลงมานิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยเราปิดได้แน่นอน ภายในยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
วัน หรือ สามสิบ วันแล้วแต่ contract ที่เราตกลงกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้น ฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่า สาม อย่างที่เราคุยกันวันนี้ pre-approval เอ่อ
Pre-qualification
pre-qualify เอ่อ pre-qualify เหมือนที่น้องเพชรฉีก toilet มันไม่ค่อยมีแบบว่า strong อะไรเลย
มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยค่ะ
น้ำหนักอะไรเลยใช่ส่วน
บางคนอาจจะได้แบบมาจากจดหมายด้วยซ้ำมีคนส่งเมลมาว่าเอ้ยคุณแบบ pre qualify เท่านี้เท่านี้นะอันนั้นแบบ
ใช่ ค่ะ แล้วก็อันที่สอง pre-approval นี่คือว่าดีขึ้น แต่ว่าอันที่สามนี่แข็งแรงกว่า
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
power สูงมากในการต่อรองค่ะ
ใช่ ใช่ก็คือ full approval แล้วอันเนี้ยที่ทำสิ่งทุกอย่างฟรีค่ะ pre-approval ก็ฟรีแล้วก็ทำ full approval ก็ฟรีแล้วก็ถ้าสมมติวันหนึ่งเปลี่ยนใจไม่อยากซื้อบ้านแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่เพราะว่ามีคนหลายคนถามพี่เหมือนกันว่า
ทิ้งได้นะไม่ได้
เออ สมมติว่า apply loan แล้วเนี่ย มันอยู่ได้กี่กี่นานเท่าไหร่ใช่ไหมคะคำตอบของพี่ส่วนใหญ่ก็คือว่าอยู่ได้ตลอดถ้าคุณไม่เปลี่ยนงาน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไปไม่ไม่เปลี่ยนทำให้เครดิตเสียทำงานเหมือนเดิมชีวิตไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมทุกอย่าง อันนั้นคืออยู่ได้แต่เพียงแต่เวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราเขาจะขออัปเดตจดหมาย
ค่ะ
ว่าเออขอจดหมายภายในสามเดือนได้ไหมที่มันเป็นเดท
สาเหตุเพราะว่าเวลาที่เราดึงเครดิตครั้งหนึ่งใช่ไหมคะมันจะอยู่ได้ประมาณสามเดือน
ค่ะ
แล้ว ทุกๆสามเดือนมันก็ต้องแบบมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ว่าเขาแบบไปเปิดบัตรเครดิตใหม่หรือเปล่าไป
อ่า
ซื้อรถคันใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อันนั้นคืออัปเดต อย่างถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็คืออยู่ได้ แล้วก็น้องพูดคำนี้ขึ้นมา มันพี่ได้คำถามพวกนี้บ่อยมาก อย่างเช่นว่า เออเนี่ย ถ้าเกิดสมัคร loan เนี่ย pull credit เนี่ย จะทำให้เครดิตตกไหม อันนี้เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากน้องเพชรคิดว่ายังไงคะ ตอบคำถามนี้ให้หน่อยนะ
โอเคคือเวลาที่เรา ดู hard credit pull หรือ hard credit check อย่างเงี้ยค่ะเครดิตตกอยู่แล้วประมาณสาม
ค่ะ
point อะไรทำนองนี้ เสร็จแล้วคราวเนี้ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้เอาหนี้ออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเครดิตมันก็กลับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้ไปกู้หนี้หรืออะไรออกมา เราแค่เช็ค แล้วก็เวลาที่เราจะไปเช็ค
ค่ะ
rate อะค่ะ แบบเวลาที่เราได้ contract แล้ว
อืม
เราสามารถให้แบบสิบแบงค์ร้อยแบงค์ล้านแบงค์ดึงเครดิตเราได้ภายในหนึ่งเดือน
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเขาจะคิดเป็นแค่หนึ่ง transaction
อ๋อ
สาเหตุก็คือเพราะว่า ซี เอฟ พี บี อะค่ะเขาอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยออกไปแล้วก็ไปหาดอกเบี้ยหรือหา option ที่ดีที่สุดของเขา
ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือยังแบบไม่มีปัญหา
ภายในหนึ่งเดือนถ้าสมมติว่าเขา pull เครดิต <coughs> จะไม่ทำให้เครดิตตกแต่ถ้าเขา pull เครดิตทุกสามเดือนเครดิตตกสาม point ถูกไหมคะ
อ่า
แบบนั้นหรือว่าไม่
อันนี้มันพูดยากแต่ว่าเช็คแต่ละครั้งมันเครดิตตกใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติมันสามเดือนไปแล้ว เราไม่ได้เอาหนี้ออกมาใช่ไหมเครดิตมันก็ปรับขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วพอแบบดึงอีกทีนึงมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค ค่ะก็อย่างนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการ pre-qualify pre-approve หรือว่าเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านน้องเพชรกับกิฟเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ช่วยเหลือทุกคนเต็มที่โดยเฉพาะกลุ่มคนไทยของเราเราถึงได้ทำทำ specific เฉพาะภาษาไทย <laughs> ฟิลติดต่อได้เลยไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ถ้า plan จะซื้อไม่ใช่ซื้อตอนนี้หรือซื้ออีกปีสองปีหรือว่าช่วยด้านเครดิตนะคะเราก็จะแนะนำให้ได้ว่าเอออย่างอย่างน้องเพชรสามารถ pull เครดิตแล้วก็จะบอกว่าโอเคนี่คอลเลกชันอันนี้จะต้องแก้ก่อนนะถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะซื้อขายเนี่ยเราก็จะได้ไม่มี
ค่ะ
show up ถูกไหมคะน้องเพชร
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นการ prepare แล้วก็ปรึกษาผู้รู้อย่างพวกเราที่อยู่ใน market ออกอัปเดตนี้เราเรายินดีมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จะ ติดตามพวกเรามาอีกทีอ่ะอันนี้กิ๊บก็จะดาวน์โหลดใน Facebook แล้วก็จะแชร์เออโทษทีค่ะดาวน์โหลดลงไปใน YouTube สามารถแชร์ได้หรือว่าถ้าเกิดจะแชร์ทาง Facebook หรือว่า message พวกเราก็ติดต่อได้เลยค่ะเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก